สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไง พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ 0840659180จ้ะมาจ้ะพี่มาดูที่องค์แรกจ้ะองค์แรกจ้ะพี่จ๋าจะเป็นมีดจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดปอกไม้นะคะ พี่นะคะ ปอกไม้ด้ามไม้จ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เปิดมานะคะ สภาพด้านในจะเป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ เล่มนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพมาจ้ะพี่นะคะ มีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ ลายชัดเจนไหมจ้ะพี่นะคะ อักขระชัดเจนนะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้จะเป็นมีดปลายแหลมของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพนะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ ตามภาพนะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ามีดจากนารายณ์นะจ๊ะ ส่วนรายการนี้จะเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะ ตรงปอกจะเป็นไม้นะจ๊ะพี่ ตรงด้ามจะเป็นงาจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าค่ะพี่นะคะ ตรงด้ามจะเป็นงานะคะพี่นะคะ รายการนี้ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ ขอเรียกว่าเป็นมีดพระขันนะคะ พี่พิเศษตรงด้ามเป็นงาจ้ะพี่จ๋าตรงปอกเป็นไม้จ้ะสภาพมีดด้านในจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทภาพไม่ชัด add ไลน์นะจ๊ะพี่นะคะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ ตรงปอกเป็นไม้นะคะ พี่ตรงด้ามจะเป็นงาจ้ะพี่จ๋านะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จะเป็นพระงั่งตาแดงจ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ นี่ค่ะพี่ใต้ฐานค่ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะ700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทสำหรับพระงั่งตาแดงจ้า อันนี้จะเป็นแพะจ้ะ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออ่ำหรือเปล่านะคะพี่ตัวนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานนะคะ คุณลูกค้าต้องสังเกตดูดีๆจ้ะพี่จะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ แพะตัวนี้นะคะ600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะ ตะกรุดคู่จ้ะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ไม่แน่ใจว่าพ่อกันหรือเปล่านะคะพี่นะคะ ถักเชือกเก่าๆจ้ะพี่นะคะ พันเชือกเก่าๆนะคะพี่นะคะ ตะกรุดคู่นี้นะคะ พี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ นะจ๊ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อทองสุขพร้อมเหรียญจ้ะ ไม่ใช่หลวงปู่สุขจ้ะพี่ขอโทษจ้ะ เป็นเหรียญปู่สุขวัดปากคลองจ้ะพี่นะคะ พร้อมตะกรุดเก่าๆจ้ะพี่600 บาทจ้ะ พร้อมตะกรุดเก่าๆนะคะ พี่นะคะเหรียญหลวงพ่อทองสุขไอ้ไม่ใช่ ทำไมติดหลวงพ่อทองสุขจังเลยนะคะ พี่ขอโทษนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ เป็นปู่สุขวัดปากคลองจ้ะพี่นะคะ พร้อมตะกรุดเก่าๆนะคะ พี่600 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้นะคะ พี่เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จะ600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ลงรักทองจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ดอกนี้เก่ามากจ้ะพี่นะคะพี่ดูคราบนะคะพี่นะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นสร้อยค่ะพี่อันนี้หนูดูไม่เป็นนะคะพี่ว่าเป็นสร้อยจาก ที่ไหนนะคะพี่นะคะส่วนตัวได้มาสภาพนี้จ้ะเส้นนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ เส้นนี้นะคะพี่นะคะตรงกลางนะคะพี่สามารถ ห้อยพระได้ด้วยจ้ะพี่นะคะอันคู่นี่เม็ดใหญ่จ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ลูกปัดอะไรก็ไม่รู้จ้ะพี่นะคะ ดูไม่เป็นนะคะพี่ส่วนตัวเองแม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะเส้นนี้นะคะหนูขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ กองจ้ะพี่กองนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพักมั้ง หลวงพ่อพักวัดโบสถ์มั้งคะพี่ถ้าหนูออกชื่อผิดหรือว่าเสียงผิดยังไงต้องขออภัยนะคะพี่นะคะ เป็นกองนะคะพี่จะมีลงรักทองนะคะพี่กองนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ กองนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้อไม้เลยนะคะพี่นะคะ ของหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะคะพี่เดี๋ยวหนูวัดตลับ ให้ดูนะจ๊ะพี่แป๊บนึง อยู่ประมาณ4หน่อยๆจ้ะพี่นะคะ4 ครึ่งจ้ะพี่ อยู่ประมาณ4 ครึ่งนะคะพี่ส่วนกว้างประมาณ3จ้ะพี่นะคะ นะคะพี่เป็นของหลวงพ่อพักวัดโบสถ์จ้ะพี่ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าภาพไม่ชัดคุณลูกค้า add ไลน์หาหนูจ้ะพี่นะคะ0840659180จ้ะ รายการนี้ 1,000 บาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะ โอเคจ้ะคุณลูกค้าแป๊บนึงจ้าเรียงนี้ก่อนจ้า ส่วนรายการนี้จ้ะ อันนี้เดี๋ยว หลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่นะคะ พร้อมผ้ายันนะคะพี่ในนี้จะมีพระอยู่2 องค์จ้ะนะคะ แล้วก็จะมีลูกกลมๆอยู่ในเนี่ยในกลมๆนะจ๊ะพี่จะเป็นลูกอีกอันนะคะพี่800 บาทจ้ะพี่นะคะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ เป็น อันนี้ใช่หลวงพ่อกลวยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ได้มาพร้อมกรอบอย่างนี้จ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ได้มาพร้อมกรอบอย่างนี้นะคะพี่ด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีจ้ะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีจ้ะพี่นะคะส่วนด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะ ขุนแผนพ่อกลวยมาค่ะพี่นะคะตรงหว่างขาจะเป็นกะโหลก อุ้มเด็กจ้ะพี่นะคะสนใจองค์นี้นะคะพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่0840659180จ้ะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่ กิ่งสวยงามมากจ้ะพี่พร้อมกรอบนะคะพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ ด้านหลังเขียนว่าอะไรเนี่ย ปราเวศเหรอคะพี่นะคะสอจุดอะไรเนี่ย สอจุดอะไรไม่รู้ค่ะพี่สอจุด อ๋อหรือเปล่าไม่รู้จ้ะพี่นะคะ พระนครจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่ากิ่งอะไรนะคะพี่นะคะด้านหลังมีเหมือนต่อโค้ดนะคะ ด้านหลังเหมือนต่อโค้ดนะคะพี่นะคะ พร้อมกรอบสวยๆจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะรายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะ พระอยู่ในกรอบพลาสติกค่ะพี่ค่ะแสงสะท้อนมองยากนิดนึงนะคะพี่สนใจ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นกิ่งค่ะพี่เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะเป็นกิ่งชินบัญชรนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่อาจจะมีตำหนิบางจุดนะคะพี่เพราะว่าเป็นพระเหมามาได้จ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานจะมีองค์พระอยู่3องค์นะคะพี่นะคะตรงกลางจะเป็นองค์ใหญ่ค่ะพี่ข้างๆจะเป็นองค์เล็กๆจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะมีตำหนินะคะพี่นะคะตรงนี้ค่ะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะ นะคะพี่เป็นผงพายนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะ สนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะพี่นะคะ เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นเนื้อผงพายนะคะพี่เขาเรียกว่ากิ่งอะไรนะชินน้ำบัญชรนะคะพี่ใต้ฐานจะมีพระอยู่3องค์อย่างนี้จ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้า โอเคนะคะคุณลูกค้า ส่วนรายการนี้จ้าแป๊บหนึ่งจ้าเรียงก่อน แหวนจ้าแหวนไม่ทราบที่จ้ะ เป็นแหวนเก่าไม่ทราบที่จ้ะวงนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพจ้ะนะคะอันนี้คือวงที่1นะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะวงที่2เช่นกันจ้ะพี่อันจะเป็นแหวนพี่รอดนะคะพี่เป็นเชือกถักเก่านะคะพี่ลงรักนะจ๊ะรายการนี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเดือยงูเหลือมจ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเดือยงูเหลือมอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่รายการนี้นะคะหนูขอไว้ที่600 700 บาทจ้ะพี่ขออภัยจ้ะ ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะสำหรับเดือยงูเหลือมรายการนี้นะคะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่จ้ะนะคะ ไม่ทราบเนื้อด้วยจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จ้ะพี่อันนี้จะเป็น ของหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่นะคะเขียนว่า5รอบ60 ปีจ้ะ20 มคค่ะ17จ้ะนะคะ เปิดมานะคะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่รายการนี้700 บาทจ้ะด้านในจะเป็นขุนแผนนะคะพี่พร้อมสีผึ้งนะคะสีผึ้งเก่าๆค่ะพี่ขาตะกรุด2ดอกนะคะพี่นะคะ ใต้ฐานนะคะพี่จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานน่าจะเขียนว่าหลวงปู่ทิมค่ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ700 บาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ลูกสะกดปู่สุขมีรอยจานจ้ะพี่700 บาทจ้ะเนี่ย สวยงามมากจ้ะพี่นะคะหุ้มอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ หุ้มหัวหุ้มท้ายมีห่วงนะคะพี่เป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขค่ะพี่นะคะ700 บาทจ้ะพระกิ่งจ้ะพี่3เกอจ้ะหนูขอเรียกว่า3เกอนะจ๊ะพี่อันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้คือสภาพใต้ฐานนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่ง3เกอนะคะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่พระกิ่ง3เกอจ้าส่วนรายการนี้นะคะพี่ค่ะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่นะคะองค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อสังกระจายจ้ะพี่จ๋าไม่รู้ที่นะคะด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้จ้ะเนื้อสวยมากจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะปิดตาเชือกถักจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาเชือกถักนะคะพี่นะคะเก่าๆจ้ะพี่600 บาทจ้ะ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าปู่ทิมหรือเปล่านะคะพี่นะคะเป็นปิดตาอย่างนี้จ้ะพี่นะคะปิดตานี้จะฝังตะกรุดนะคะพี่ปิดตานี้จะฝังตะกรุดทั้งหน้าทั้งหลังนะจ๊ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าปิดตาอะไรจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ พระกิ่งคลองตะเคียนจ้ะพี่นะคะองค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะพี่พระกิ่ง คลองตะเคียนจ้ะ รูปหล่อพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เสือพ่อวงจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่เป็นเสือพ่อวงจ้ะ รูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่องค์นี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะพี่นะคะ รูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มจ้ะพี่นะคะไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะพี่แต่เบานะจ๊ะพี่ แต่เบานะจ๊ะพี่เนื้อนี้เบามากจ้ะพี่นะคะรายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระหน้าปกจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านในจะมีหน้าปกมีตะกรุดนะคะพี่ดำๆนี้อันนี้ไม่ทราบด้านหลังจะเป็นรอยจานหลวงปู่ทิมจ้ะเป็นยันปู่ทิมนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้จ้ะพี่จะเป็นสมเด็จจ้ะพี่นะคะอันนี้คือองค์ที่1นะจ๊ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่านะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ สมเด็จองค์ที่1จ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ สมเด็จองค์ที่2จ้ะพี่นะคะรายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทด้านหลังมีตาปั๊มนะจ๊ะด้านหลังมีตาปั๊มนะจ๊ะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋านะคะ นะคะองค์ที่2จ้ะพี่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์หาหนูนะจ๊ะพี่0840659180จ้า เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ2469นะคะพี่นะคะ นะคะด้านหลังเขียนว่าวัดหลักสี่นะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่นะคะ ห่วงเชื่อมนะคะรายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ห่วงเชื่อมเช่นกันจ้ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทจ้ะพี่วัดหนองโพนะคะพี่นะคะ ตามสภาพจ้ะพี่500 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกันจ้ะพี่นะคะรายการนี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อกันนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้าเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะเหรียญปู่รอด500 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านจ้ะพี่นะคะองค์นี้ค่ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ อันน่าจะเป็น2497มั้งค่ะพี่นะคะแต่หนูไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ ด้านในเนี่ยเป็นเหมือนเม็ดแร่หรือเปล่าคะพี่ลองสังเกตดูดีๆนะคะพี่นะคะเม็ดดำๆจุดๆนะคะพี่นะคะ เม็ดดำๆจุดๆจ้ะพี่นะคะ พ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่ตามสภาพนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้ะพี่นะคะ ดูสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกรับประกันน้ำไม่เข้านะคะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ขุนแผนปูทิมจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นเหรียญพระน้ำปกนะคะพี่ปูทิมนะจ๊ะเนี่ยค่ะ รายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปู่อันนี้จะเป็นพ่อกันจ้ะพี่600 บาทจะเริ่มกรอบพลาสติกนะจ๊ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่แม่ค้าหมอมาได้สภาพนี้จ้ะ อันนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกนะคะพี่เปิดหน้าเปิดหลังนะคะ 600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเจ้าสัวปู่บุญจ้า ปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญปิดตานะคะพี่นะคะ ไม่ทราบที่ค่ะขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ พี่นะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าที่น่ารักทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ รบกวนค่ะพี่ขาช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อันนี้ไม่ทราบจะพี่ขาปิดตาค่ะพี่ด้านหลังมียันนะคะ พี่นะคะ จะมีรอยจานอย่างนี้จ้ะพี่ อันนี้จะเป็นเนื้อว่านหรือเปล่านี่ไหมคะก็ไม่มั่นใจนะคะ พี่500 บาทจ้า อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจ้ะพี่นะคะ หลังยันจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปูเอี่ยมจ้ะปูเอี่ยม500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆตามภาพจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ท้าวเวสจ้ะพี่ท้าวเวสจ้ะนะคะ ท้าวเวสนี้นะคะ พี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่ดูผิวพี่ดูเนื้อจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ องค์นี้สวยจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะ พี่พร้อมโอนทางร้านจะส่งสินค้าให้ฟรีนะจ๊ะ ปิดตาลงรักไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะ พี่เป็นปิดตาลงรักเก่าไม่ทราบที่นะคะ EP นี้มีแค่นี้นะคะ พี่สนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไง พี่ไลน์จ้ะพี่ 0840659180 จ้ะรบกวนพี่ๆฝากกดติดตามกดถูกใจให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ